สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีเรื่องราวจากต่างประเทศมาฝากกันค่ะ ป้าหน้าเสียว่าพนักงานไม่ไว้หน้าหลังเบิกเงินธนาคารแล้วเงินหาย เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นและพูดถึงกันเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่อสื่อต่างประเทศรายงานว่ามีหญิงคนหนึ่งไปเบิกเงินสดที่ธนาคารจำนวน 100,000 เหรียญไต้หวัน เธอได้ยืนนับเงินหน้าเคาน์เตอร์ธนาคารจนเรียบร้อยและครบถ้วน และหลังจากนั้นจึงเดินออกจากธนาคารไป แต่ทว่าผ่านไปครึ่งชั่วโมง เธอก็เดินเข้ามาพร้อมกับต่อว่าพนักงานธนาคารที่ทำธุระให้เธอเสียงดังลั่น พร้อมเอาเงินโยนเกือบโดนหน้าพนักงานสาว และตะโกนต่อว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มือเท้าไม่สะอาดจอมหลอกลวง เอาเงินฉันไป 7,000 หญิงคนนั้นเสียงดังมาก คนทั้งธนาคารหันมามองพนักงานสาว เพราะคิดว่าเธอเป็นจอมหลอกลวงจริงๆ จากนั้นผู้จัดการธนาคารก็รีบลงมาทำความเข้าใจ และจัดการแก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทันที ผู้จัดการธนาคารกล่าวว่าที่นี่มีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมด และเงินที่คุณเบิกก็นับครบถ้วนจึงเดินออกไปไม่ใช่หรือ ยังมีที่อื่นๆอีกไหมลองคิดดูดีๆ แต่หญิงคนนั้นตอบกลับไปว่า ในตอนที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์นับเงินแล้วครบถ้วนไม่ขาด แต่พอกลับถึงบ้านเมื่อนำเงินมานับบนเตียงเตรียมจะจ่ายค่าต่างๆก็พบว่าเงินขาดไป จึงสงสัยว่าพนักงานธนาคารเล่นตลกอะไรหรือเปล่า ฉันรู้ว่าการนำเงินออกจากธนาคารไปแล้ว ก็ยากที่จะได้คืน นี่เป็นความบกพร่องของตัวฉันเอง ฉันแค่อยากจะมาด่าให้พนักงานคนนี้สำนึกหน่อย จิตใจจะได้ว้าวุ่น เผื่อว่ากลับบ้านตอนกลางคืน จะได้รู้สึกผิดนอนไม่หลับหน่อยก็ยังดี ผู้จัดการถาม เห็นในกระเป๋ายังมีเงินอีกส่วนหนึ่งอยู่ จึงถามว่าเงินจำนวนนี้ไม่ใช่หรอที่ขาดไป เธอตอบอย่างเสียงแข็งว่าไม่ใช่ นี่เป็นเงินที่ฉันไปเบิกมาจากธนาคารแห่งหนึ่ง จากนั้นก็เดินจากไปแบบไม่พอใจ พร้อมหันมาตะโกนเสียงดังอีกว่าพนักงานคนนี้เอาเงินฉันไป แต่หลังจากนั้นไม่นาน พนักงานธนาคารที่เธอไปเบิกเงิน 7,000 ก่อนหน้านี้ ได้โทรมาหาเธอเนื่องจากเมื่อตรวจจากกล้องวงจรปิดพบว่าเธอลืมเอาเงินจำนวนนี้ไป ทำให้ธนาคารตามหาเจ้าของ และพบว่าเธอจึงโทรตามมาให้เอาเงินกลับไป เมื่อได้เงินกลับมาแล้วเธอก็ดีใจมาก จึงแจ้งบอกผู้จัดการธนาคารที่เธอไปก่อกวนว่าเงินหาเจอแล้ว ผู้จัดการบอกให้เธอต้องมาขอโทษพนักงานสาว เพื่อให้เธอพ้นข้อหาที่โดนว่า ทั้งนี้หญิงคนนี้รีบซื้อผลไม้และของขวัญ มาขอโทษพนักงานสาว พร้อมพูดขอโทษซ้ำๆ ช่วงนี้บุตรชายจะแต่งงานเลยยุ่งมาก จนหลงหลงลืมลืมได้โปรดให้อภัยฉันด้วยนะ พนักงานสาวได้แต่ทำหน้าแบบหมดอารมณ์ จะทำอะไรได้ ก็คงต้องให้อภัยไปตามระเบียบ ขอขอบคุณแหล่งที่มาสำนักข่าวต่างประเทศข่าวสด คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ